เล่นเวทแค่วันเดียว แต่ปวดไปทั้งอาทิตย์ จะขยับทีก็ทรมาน ตกลงเราฟิตขึ้นหรือพังกันแน่ เวลาคุณออกกำลังกายโดยเฉพาะเวทเทรนนิ่งกล้ามเนื้อจะเกิดการฉีกขาดเล็กๆ นี่เป็นเรื่องดี เพราะถ้าเราซ่อมแซมมันได้เร็วกล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าซ่อมแซมช้าก็จะปวดไปอีกหลายวัน แล้วอะไรที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้เร็วคำตอบคือ บี ซี เอ หรือ Branched Chain Amino Acids คือกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องใช้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อโดยตรง แหล่งอาหารที่มี บี ซี เอ เอ สูงได้แก่ไข่ เนื้อสัตว์ ปลา ถั่ว และเวย์โปรตีน แต่ปัญหาคือ บี ซี เอ เอ จากอาหารปกติใช้เวลาย่อยนาน ถ้าต้องการซ่อมแซมกล้ามเนื้อไว เราควรได้รับ บี ซี เอ ห้าถึงสิบ กรัมทันทีหลังออกกำลังกาย นี่คือเหตุผลที่โปรตีนเชคสำคัญ เพราะร่างกายดูดซึม บี ซี เอ เอ ได้ทันที เมื่อคุณดื่มโปรตีนเชคที่มี บี ซี เอ เอ ร่างกายจะนำไปใช้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ทันที ผลลัพธ์คือฟื้นตัวไวไม่ปวดตัวไม่ต้องพักหลายวัน อยากฟื้นตัวไวไม่ต้องหยุดพักนาน ดื่มโปรตีนเชคที่มี บี ซี เอ เอ ทันทีหลังออกกำลังกาย แค่ดูแลให้ถูกหลักออกกำลังกายก็ไม่ต้องทรมานอีกต่อไปนำโปรตีนที่อยู่ในตะกร้านะสั่งซื้อเลย
แนะ